รู สวยใช่ได้โอ้ตึงครับนั่นๆๆกำลังจะดึงขูดลงไปครับ จุงกระแม่บางคนครุปเนี่ยครับผมสวัสดีทุกคนครับ ผจญภัยบ้านนอกวันนี้พามาหามิ้มกับ หาปลาไหลครับผม มาหมายที่เคยได้เยอะๆปีที่แล้วครับ มาหมายนี้ปีที่แล้วนี่ได้ประมาณ11รังหมายนิดเดียวพี่น้องแต่มาปีนี้ครับต้นไม้หายเกลี้ยงครับประมาณ 90% ต้นไม้ใบหญ้าพุ่มไม้ อะไรต่างๆนานาหายไปประมาณ 90% ชาวบ้านเขาตัดทิ้งหมดเลยครับ น่าเสียดายมากไม่แปลกพี่น้องผมว่าอีกประมาณ 3-5 ปี บ้านผมอาจจะหามิมไม่ได้แล้วนะพี่น้อง อาจจะต้องไปหาจังหวัดอื่นถ้าจะทำคลิปหามิมนะ ที่นี่ชาวบ้านเขาตัดทิ้งหมดเลยครับเผาถ่านบ้างอะไรบ้างครับ ตัดขายบ้างพี่น้องโอ้ไปโอเค ดูแล้วก็ปวดหัวไปดูมิมเลยดีกว่าครับหลังแรกครับผมหลังไม่ใหญ่นะฮะ วันนี้จะเอาของเล่นใหม่มาเล่นด้วยครับผม นี่ ฝากพี่เจี๊ยบซื้อมาครับ ไฟแช็กแก๊ส นั่น ติดแล้วพี่น้อง นี่เป็นไงสะดวกไหม สนอมสนอม โอ้โหอย่างเจ๋งอะพี่น้อง ที่ผมรีวิวลง คลิป short แล้วก็คลิป reel ในหน้าเฟซผมไปครับไปดูได้ครับสุดยอดครับ อันนี้64 บาท ดูนะอันนี้คือมิ้มบ้านผมนะดูว่าน้ำหวานมันจะมีไหม <laughs> มันไม่ค่อยมีนะพี่น้องนั่นไง ดูจะมีไหม โอ้ยโอ้ย ติดเถาวัลย์ครับ โอ้โหนี่เถาวัลย์พี่น้อง อะไรใช้งานนี้ใช้ไม่ได้นะ ขาดมั่งอะไรมั่ง แต่ว่าเรื่อง กีดขวางนี่ต้องยกให้เลยครับ เหนียวแน่นจริงๆ พันแข้งพันขานี่เหนียวจริงๆ เฮ้ยพอมีไหมทุกคน ได้อยู่ได้อยู่ เออได้อยู่ได้อยู่ ไม่รู้ว่ามืดไหมนะครับเหมือนทำท่าฝนจะตก โอ้โหมดแดงโอ้มดแดงครับ หัวจะหัวแต่หัวน้ำหวานแล้วรังมันจะแขวนยังไงเนี่ย โอ้โห ก่อนนิดนึง โอ้เกินไปคุณอา โอ้ยรังเอาไปไม่ได้ครับ ยังไม่สวย โอเคเรียบร้อย ออกมาแล้ว นี่ครับ น้ำมันจิ๊ดหนึ่ง โอ้ <laughs> ไม่สนอมเลยครับพอได้ครับผม ถือว่ายังดีพอมีน้ำอยู่ไปครับผมครับผม ก็ขี่รถมาอีกไกลพอสมควรจากหมายเดิมหมายก่อนหน้านี้ครับหาพึ่งหามิ้มครับ มาเจอหมายนี้พี่น้องรอยคนหาไปแล้วนะครับ นี่รอยโกยครับ นะฮะผมก็มาเจอรูปลาไหลสองรูครับรูนี้รูเล็กครับผมไม่เอานะแล้วก็รูนี้สนอมอยู่พี่น้องแต่ว่า ล้วงน้ำเข้าไปมันไม่กระเพื่อมนะน้ำไม่กระเพื่อมครับ นะฮะ จะลองแย่เหยื่อทิ้งไว้นะครับผม รูสวยเลยครับ รูใช้ได้ครับแบบนี้ครับ เดี๋ยวจะลองแย่เหยื่อไว้ทิ้งไว้นะครับสักครู่นะครับ หาไม้ส่งก่อน ผมไม่ได้แย่ลึกนะครับแย่แค่ ถึงน้ำนิดนึงครับ พอถึงน้ำก็ไม่ได้แย่เลยครับ เอา โอเคครับผม แย่แล้วนะครับ โอเคครับผม แย่เรียบร้อย โอเคครับผมตอนนี้ รูนี้ดึงแล้วนะครับผม น้ำยุบลงไปแล้วครับ ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว โอ้โห นี่ครั้งแรกผมมีรูอยู่ตรงนี้นะก็ล้วงไปแล้วขี้ตมเต็มเลยครับ รอตั้งนานไม่กินผมล้วงไปล้วงเข้าล้วงออกสองครั้ง ไอ้ตัวนี้กินเฉยเลยครับ น่าจะเป็นรูเดียวกันรูเบลเลอร์เลยพี่น้อง กำลังจะดึงกำลังดึง มีคนมาครับ อ๋อไปนู่นพี่น้อง เข้าไปนู่นเข้าไปนู่น ดึงไปแล้วดึงไปแล้วดึงไปแล้ว นี่เป็นเชือก เริ่มตึงแล้วเริ่มตึงแล้ว นี่ครับ ดู สวยใช่ได้โอ้ตึงครับนั่นๆกำลังจะดึงขูดลงไปครับ เอาละ โอ้โหวันนี้จัดแน่นอนวันนี้ผมว่าตัวนี้ติด 100% ครับ สุดยอด โอเค ขอการันตี 100% ขอให้มัน ตัวใหญ่น่าจะอันนี้อยู่ เดี๋ยวขอทิ้งไว้แป๊บนึงครับผมเดี๋ยวไปหาที่อื่นก่อนจริงๆเจออีกรูนึงตรงนู้นครับ นี่เราไม่หย่อนไว้ครับ ดูไม่ใหญ่มากแต่ว่าน่าจะพอดีอยู่ สักครู่ครับเดี๋ยวใส่เหยื่อแป๊บนึง แย่ตอนแรกไม่กินนะพี่น้องมันตื้นเกิน ผมก็แย่ลงกว่าเดิมลึกกว่าเดิมครับ กินเฉยเลยครับ คิดว่าปลาไหลอยู่ลึกเลยแย่เข้าไปอีก เอาเหยื่อมาใหม่ครับเหยื่อเนื้อไก่เหมือนเดิมครับ ดีแฟนผมซื้อมาทำกับข้าวยังไม่ได้ทำผมก็เลย ขอแบ่งเอามาครับ เอาละ เอาละโอเค นี่ว่า นี่ครับ เนี่ยไอ้ที่ล้วงๆนี่คือรูปปลาไหลเท่านั้นเลยครับ แต่ว่ารูมันเล็กครับผม รูเล็กเท่านี้ก้อยเนี่ย ไม่ถูกเอ้ยเจอหนุ่ยไม่ถูกใจครับ นี่เราจะแย่เข้าไปครับเอ้า ลอง ทิ้งเหยื่อไว้ ลองขโมยดูครับ จะมาไหม บูทิ้งดิ่งลงไปนะพี่น้อง มาไหมมาไหม ไม่มา แย่ดีกว่าครับ เอาชัวร์ๆดีกว่า ได้แค่นี้ครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูมุมนู้นดูครับ นะฮะมุมนั้นจะรกหน่อยน่าจะหายาก ที่ถ้าเกิดมีก็แจ๋วเลยครับ ไปครับผม โอเคทุกคน กำลังหาดูปลาไหลอยู่ขอบนี้อยู่นะฮะ ไม่เจอเลยครับ แล้วก็เดินขึ้นไปนู่น กำลังจะหามุมนู้นครับเจอมิ้มหนึ่งรังครับผมบินเข้ามากวนครับ หันไปอ้าว รังสวยอยู่พี่น้องเดี๋ยวเอา ที่จุดก่อน อยู่ต่ำๆเองครับ อย่างที่บอกครับหน้าแล้งแล้วมิ้มพึ่งเข้าคลองเข้าบ่อครับ ผมไม่ได้ดูหมดนะว่ามีกี่รัง แต่มีอยู่รังหนึ่งครับนี่ฮะ ใกล้ถึงแล้ว อ๋อนี่ทุกคน จุดไฟก่อน ไฟแดงมากครับผม โอเคโอ้สะดวกจริงครับ แม่แจ๋วไปเลย เอาละโอเค นี่ครับ โอ้โอ้จะตก เนี่ยบ้านผมแปลกฝนไม่ตกแต่น้ำไม่มีนะ โอ้มิ้มสีทองพี่น้อง ดูดิ น้ำไม่ค่อยมีเนี่ยบ้านเพื่อนๆบอกบ้านเพื่อนๆไม่เคยมีน้ำเนี่ยบ้านผมก็ไม่มีน้ำครับ น้ำชัยไม่มีน้ำ โอ้โห งงสิครับ มีนิดเดียวครับผม ไม่เอาครับ <laughs> มีนิดเดียว โอ้เซ็งเลยพี่น้อง โอเค เอาไว้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาเอาครับ โอเคครับผม เรียบร้อยครับ รูล่าสุดที่ผมแย่ไปนะฮะ มันเป็นรูปูครับผม ครับผมเป็นรูปูแล้วก็ พอเอาไม้แย่เข้าไปว่ามันตันนะผม <laughs> ดึงยิกๆนึกว่าปลาไหลครับที่ไหนได้เป็นรูปูครับ เดี๋ยวเราจะมาดึงรูนี้กันครับผม ตรงนี้ก็จะไม่ได้หาเพิ่มเลยพี่น้อง เดี๋ยวดึงอันนี้ก่อนแล้วค่อยว่ากันครับไป เฮ้ย ไม่ตึงแล้วอ่ะทุกคน ดึงโอ้สู้สู้สู้ครับผมนึกว่าไม่ตึงครับ โอ้ใหญ่อยู่พี่น้อง โอ้ใสสวยใสสวย นี่ครับวิธีดึงปลาไหลครับ คือดึงพรวดเดียวออกมาเลย อย่าให้เขาตั้งตัวได้ งั้นเขาสู้ครับโอ้โหใสสวยใสสวย โอ้เหลืองเลยครับ ไม่ได้ใช้นี้นานแล้วครับ โอ้โหเหลืองเลยครับผม แพ็คครับผม สักครู่ครับ ข่าวดีครับผม ผมเจออีกรูหนึ่งครับ โอ้โหรูนี้อยู่หาตรงนี้ดีกว่า นี่อยู่ข้างในนี่ครับผม รูใหญ่พอๆเลย นะครับ โอ้บ้าเสียเวลาตั้งนาน จะแย่รูปูเล่น สักตั้งนานครับ นี่ครับผม ผมก็ไกลกันอยู่นะ จากรูที่ได้เนี่ย เดี๋ยวขอแย่แป๊บนึงครับผม ตรงนี้จะดูยากนิดนึงนะครับ ว่ามันอยู่ในอันนี้มันจะมืดหน่อย นี่ครับผม มีรูสองรูขึ้นมาข้างบนแล้วก็ ลงข้างล่างครับ น่าจะคนละตัวกัน ป๊าดเสียเวลาตั้งนานพี่น้อง มาหาตรงนี้แต่แรกก็จบแล้ว เนี่ยอยู่ใกล้ขอบตลิ่ง รูเปิดมานิดนึงครับ เดี๋ยวเลยครับผม หลุด เย่ไปต่อไม่ได้ครับผม ยังไงเนาะ ไม่ต้อง อย่าบอกนะ ไม่ ดูลงข้างล่างครับ น้ำพุ่งมาไหมพุ่งครับ รูตันพี่น้อง เอาทางไหนกันแน่ครับ <laughs> รูลงน้ำตันครับผม เพิ่งเคยเห็นครับรูลงน้ำตันครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ครับ มีน้ำพุ่งออกมาพี่น้อง น่าจะรูนี่แหละ โอ้นี่ไง นี่ครับตรงอยู่นี่ครับ โอ้เห็นตรงน้ำพุ่งออกมาครับ จะกินหรือเปล่าครับ น้ำพุ่งมาจากทางนี้ครับ พุ่งปี๊ดเลย ผมมั่นใจว่ามีตัวนะ แต่ว่าจะกินช้ากินเร็วเท่านั้นแหละ อ่ะโอเค ถือว่าเจอแล้วหนึ่งรูครับผม เดี๋ยวขอหาตัวนี้อีกแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับผม เปลี่ยนมาหาหมายใกล้บ้านครับ ไม่เจอเลยพี่น้อง เฮ้ออันเก่าก็ ไม่กล้าใส่ทิ้งไว้ครับผม ตรงที่ผมไปหานี่คือ ดงช้างนะครับ อันตรายช้างออกทุกวันตรงนั้นนะฮะแต่ว่า ผมก็อาศัยว่าเสี่ยงเข้าไปนิดนึงนะครับผม ไม่ลึกมากแล้วก็เป็นพื้นที่โล่งบ้างพอมองเห็น ใส่ไปด้วยระแวงไปด้วยชะเง้อหน้าชะเง้อหลังไปด้วยครับผม ไปเจอแต่มิ้มนั่นแหละมิ้มบ้านผมเป็นแบบนั้นคือไม่มีน้ำหวานครับตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่ ก่อนสิ้นปีจนถึงปีใหม่นี้จนถึงกุมภาก็ยังไม่มีน้ำเลยครับผมเป็นอย่างนี้ทุกหลัง ไม่เป็นอะไร แต่ผมจะได้เป็นสระแก้วในคูน้ำดีนะครับผมโอเค เดี๋ยว ขอแยกกลับบ้านก่อน <laughs> เหนื่อยครับผม บ่าย 3แล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ได้ปลาไหลมาหนึ่งตัว แล้วก็มิ้มอีก2-3รังนะครับผมแต่ว่า ไม่ได้เอามา เพราะว่าไม่มีน้ำหวานครับผมขี้เกียจเอานะฮะอ่ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ ช่วงนี้ เกสรต้นใหญ่ต้นไม้ใหญ่ก็เริ่มออกแล้วนะครับ ดอกยางก็ผลิใบและกำลังออกดอกครับผมอีกแป๊บหนึ่งก็คงจะมีน้ำหวานแล้ว บ้านผมน่าจะรอเดือน 5ครับเดือนเดียว <laughs> ช่วงเดียว ไม่มีน้ำหวานเลยครับผมไปครับผม